สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัดรายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่หนึ่งและเป็นอักษรกลางมาเป็นผู้ช่วยค่ะพยัญชนะตัวนั้นก็คือตัวกอนั่นเองค่ะแต่วันนี้จะเป็นกออะไรนะครูปูบอกใบ้ให้ว่าเป็นส่วนแข็งที่ห่อหุ้มเนื้อมะพร้าวเอาไว้น้องๆทราบไหมคะว่ากออะไรคำตอบก็คือกอกะลานั่นเองค่ะ น้องๆ คะในปัจจุบันมีคำใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะบางคำก็เป็นคำที่มีใช้อยู่แล้วหรือบางคำนะคะก็เป็นการนำคำมาใช้สื่อสารในความหมายใหม่ค่ะวันนี้ครูปูมีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภาที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะกมาฝากนั่นก็คือคำว่ากรรมติดจรวดค่ะคำว่ากรรมติดจรวดเป็นคำกริยามีความหมายว่าการทำชั่วที่ส่งผลต่อผู้กระทำอย่างรวดเร็วค่ะตัวอย่างเช่นสมัยนี้กรรมติดจรวดใครทำชั่วเอาไว้ก็รอรับผลในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะ น้องๆคะกะลาคือส่วนแข็งที่ห่อหุ้มเนื้อมะพร้าวเอาไว้นะคะนอกจากนี้นะคะยังมีกะลาเล่นพื้นบ้านที่ใช้กะลานั่นก็คือกะลาเล่นเดินกะลานั่นเองค่ะแต่น้องๆทราบไหมคะว่าเราสามารถกินกะลาได้วันนี้ครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักกะลากินได้ค่ะแต่เช่นเดิมนะคะครูปูมีคำถามสามข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งกะลามะพร้าวที่สามารถนำมากินได้เรียกว่าอะไรคำถามข้อที่สองมีวิธีสังเกตกะลาอ่อนอย่างไรและคำถามข้อที่สามมะพร้าวที่นิยมนำกะลามากินคือมะพร้าวสายพันธุ์อะไร น้องๆคะตั้งใจดูและฟังเราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการ Food Work ค่ะ
เมื่อกี้ชิมกาแฟไปแล้ว
โอ้โห
แต่คราวนี้
ค่ะ
ผมจะพาพี่จุ๊บแจงมา
อืม
กินมะพร้าวปกติเคยกินอยู่แล้วใช่ไหมมะพร้าว
ฮะ มะพร้าวเคยกินแต่เนื้อกับน้ำ
เนื้อน้ำ
ใช่ค่ะ
มีส่วนไหนกินได้อีกมะพร้าว
กะลาค่ะ
อุ้ยไม่แข็งเหรอคะโอ้
พี่กินได้เหรอครับพี่
บ้านเรากินกะลาจ้ะ
อุ้ย
จริงเหรอ
อ่าที่จะกินเตี้ย
จริงเหรอคะ
เออ
กินเพื่ออะไรคะ
เป็นกับข้าว
จริงๆผมเคยชิมแล้ว
อ๋อเหรอคะ
เขาจะเรียกว่ากุบกะลา
กรุบ
อ่า
กุบกะลาหรือบางที่ก็จะเรียกว่ากะลาอ่อนแต่เคยชิมก็จริงครับแต่ไม่รู้เลยว่าเขาปลูกยังไงหน้าตามันเป็นยังไงมีวิธีเลือกยังไงเดี๋ยววันนี้ให้พี่วันนี้พาไปดูกันครับ
กะลา อืม
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ับ สวัสดีครับ
ะโอ
แหม้ มีสวนนี่ขนาดทั้งหมดกี่ไร่ครับทั้งหมด
สิบห้าไร่เศษๆฮะ
สิบห้าไร่พี่
โอ้โหมีลูกชายไหมคะ
เออมีสองคนฮะสองคน <laughs> ยี่สิบหกยี่สิบ
อายุเท่าไหร่คะ โอ้
โอ้โ
ห้า
เขาชอบสาวแก่ไหมคะ
ห
<laughs>
เคยกะไหมว่าที่มีน่ะน่าจะมีมะพร้าวสักกี่ต้นเคยเคยลองนับไหม
โอ้มะพร้าวของผมมีประมาณสี่ร้อยต้นฮะสี่ร้อย
โอ
โอ
กว่าต้น
้
้
สี่ร้อยต้นมะพร้าวหนึ่งต้นเนี่ยปกติเราเก็บผลผลิตอะได้ปีละสักประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
ก็สี่สิบห้าวันเก็บครั้งหนึ่ง
อื ม
สี่สิบห้าวันเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
ครั้งหนึ่งได้ประมาณกี่ลูก
อ๋อ
ก็ประมาณ สองพัน เศษๆฮะ สองพัน ลูกเศษ
โอ้โหโอ้
อันนี้เราคิดแบบไม่รู้เรื่องเลยเลยสมมติว่ามะพร้าวถูกๆเลยสักลูกละห้าบาทอะ
อ่ะใช่
ๆก็คูณไปฮะ
คูณไป
คูณห้าไปคูณยี่สิบ
ครับผมนั่นแหละครับ
เอ
ไปคูณสองพันไป
ผมว่า
อ
พูดกันเองนะครับคุณผู้ชมนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับไม่ธรรมดาอ่ะ
คูณกันเองคูณกันเองค่ะ เนาะใช่
กลับมาเรื่องกรุบกะลาบ้างลองนึกภาพว่ากะลามันอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
อืม
มองไม่เห็นนะอ่า
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้มันอ่อนเพราะถ้ามันแข็งปุ๊บมันกินไม่ได้เลยนะ
อ่า วิธีการดูดูยังไงคะพี่เล็ก
อ๋อเราจะเลือกมะพร้าวลูกที่ยังไม่ไม่แก่ที่ยังไม่มีเนื้อที่เล็กที่สุดฮะ
ต้นไหนคะพี่เล็กขา
เดี๋ยวก่อนไปเรียกหมาก่อนไข่ดาว
ด้านด้านหน้าเลย
โอ้
โอ้โห
ยฟิตจริงๆโอ้โหโอ้โห
ใคร ใครบอกหนูแก่ใครบอกหนูแก่โอ้โหมีมีแซงด้วยมีแซง
โอ้ มีสไลด์ด้วยมีสไลด์โอ้
นี่แหละครับมะพร้าวอย่างนี้ครับที่จะเราใช้ไอ้กะลาอ่อนที่จะไปทำอาหาร
อื
โอ
อ่าอย่างนี้ฮะ
มอ๋อต้นนี้เลย
้ ค่ะลูกเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นพันธุ์มะพร้าวหมูสีค่ะ
อ๋อ
อ่าเป็นพันธุ์ที่มะพร้าวที่เรากินเนื้อกินน้ำนะฮะอ่าน้ำจะหวาน
กินเนื้อกินน้ำได้ อ๋อน้ำจะหวาน
มันชื่อพันธุ์อะไรนะเมื่อกี้ผมฟังไม่ถนัด
หมูสี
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 โอ้ยไม่ได้ว่าไข่ดาวเนาะ
เออ ทำไมถึงซื้อหมูสี
มันเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเนาะพันธุ์
อ่าใช่
อย่างเล็กถ้ามะพร้าวใหญ่เนี่ยค่ะเขาก็จะจะเรียกว่ามะพร้าว
โอ้
โอ้โห
แกงนะคะ
มะพร้าวแกง
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นพันธุ์ที่ลูกเล็ก แล้วก็น้ำมันก็ไม่หอมเท่าไหร่
ค่ะ
แต่น้ำมันจะหวาน
อืม อ๋อ
อันนั้น
อ่าเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ดั้งเดิม
อันอันนั้นอันนั้นหมูสีแล้วอันนี้หมูอะไรครับพี่พี่
อันนี้หมูอ้วนฮะ
อันนี้หมูอะไรครับ
หมูอ้วน
หมูอ้วน
หมูอ้วนนะลูก แล้วทำไมเวลาที่จะกินแบบกะลาอ่อนต้องเป็นพันธุ์นี้เพราะว่าจริงๆแล้วมะพร้าวแกงมันก็มีกะลาอ่อนไม่ใช่เหรอ
<laughs> อย่างนี้จะอร่อยกว่า
พันธุ์นี้อร่อยสุด
เออ
ครับ
ให้พี่เล็กต่อยเลยดีกว่า
อยากลองอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวผมจะสอยให้ดูฮะ
เอาหมาหมาหมาเข้าไป
<laughs> ไข่ดาว
จับไปก่อน ล่วงไหมล่วงไหม
เวลาเลือกนะคะก็เลือก
จับหมาไว้ก่อน
ลูกที่มันเล็กๆค่ะ
โอ้
โอ้ล่วงแล้วล่วง
นะคะใหญ่
เล็กๆนี่
ล่วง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 
กว่ากำกำปั้นหน่อยนึง
ล่วงแล้ว
โอ้นี่ไงลูก
อ่านี่ฮะลูก
เดี๋ยว
เล็ก
อย่างนี้ฮะ
นะคะ
จริงเหรอลูกแค่นี้มันจะมีอะไรอ่ะ
อ่าอย่างนี้ฮะเนื้อมีฮะ
อย่างนี้กว่าจะได้แกงหม้อหนึ่งต้องเก็บกี่ลูกอะพี่
ค่ะ
ๆเออใช่
ก็ ถ้าหม้อใหญ่ก็หลายลูกหน่อย
เขาบอกว่ามันเกิดมาจากคนในหมู่บ้านนี่แหละ
เนาะ อ๋อค่ะ
อืม
เออไม่มีอะไรจะกินกันแล้ว ใส่มะเขือก็แล้ว ใส่กล้วยก็แล้ว แกงไก่ทำกับข้าวค่ะ
เออ
ก็มีมีมีมะพร้าวหลังบ้านอยู่ก็มาลองกิน ปรากฏว่ามันอร่อยดี
อ๋อ อร่อยก็เลยติดใจ
ก็เลยกินติดใจกินต่อๆกันมาเรื่อยๆ
พี่เล็กขาอยากชิมอะค่ะ
มันปอกยากไหมครับ
ง่ายมากเลย
เอามือไว้ก่อนนะพี่
ระวังมือนะคะ
อ่าแค่นี้แหละ
โอ้
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม
อ้าว
อ่า
อุ้ย
ไม่แล้วพี่กินอะไรอ่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวลอง
ง่ายมาก
นี่ไงเนี่ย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 ตรงนี้มันตรงนี้ขาวๆ
ตรงไหนอะคะ
กะลาค่ะ
มันเนี่ยฮะขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ขังน้ำอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมลองชิมน้ำ
ครับ
น้ำมันจะเปรี้ยวๆซ่าๆนิด
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่มันไม่หวาน
อื ม ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้แล้วมันมันกินดิบได้เหรอ
ได้ครับ
เอาเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากก็กินกันเล่นๆอะไรเงี้ย
อ๋อแบบชิมชิมมาได้
<laughs> อ่าชิมชิมเอา
อืม
โหแต่แบบมันดูขาวสะอาดมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่าลองชิม
เนี่ยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ อืม
เป็นไงพี่เสียงเสียงพี่กัดเหมือนผลไม้เลยอ่ะ
อร่อย อืม
ผมเคย
กรอบ
กรอบ
กิน
มากอืม
ผมเคยกินแต่แบบที่เขาไปทำกับข้าวนะผมไม่เคยกินสดเหมือนกัน
กรอบค่ะ
คือรสชาติอ่ะมันมีความมันด้วย
ค่ะ
กรอบด้วยแต่มันอาจจะฝาดนิดๆผม
อ่าใช่
ใช่
จะบอกว่าแบบนี้นะถ้าเป็นคนไทยอ่ะพวกนี้แบบอยู่กับอาหารรสเผ็ดหรือจิ้มน้ำพริกอ่ะจะอร่อยมากเลย
อร่อยใช่อืม
จิ้มน้ำพริกเนาะ
กรุบกะลาเนี่ยขายยังไงครับ
ตอนนี้ขายเป็นโลค่ะ โลละหนึ่ง
อืม
หมายความว่าเป็นโล
พัน
ฮะ
โลละหนึ่งพันบาทค่ะ
คือคือแกะออกมาให้เขาเสร็จแล้วแบบนี้แบบที่ผมถืออย่างนี้
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ หั่นเรียบร้อยค่ะ
โลละพันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
โห
โหอ่ะเราจับมือ
สุดยอดเลยพี่
ทำธุรกิจร่วมกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการ Food Work เราก็ได้ไปรู้จักกะลากินได้กันมาแล้วนะคะ และจากคำถาม สาม ข้อน้องๆ ได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง กะลามะพร้าวที่สามารถนำมากินได้มีชื่อเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือกรุบกะลาหรือกะลาอ่อนค่ะ คำถามข้อที่สอง มีวิธีสังเกตกะลาอ่อนได้อย่างไรคำตอบก็คือเราก็จะเลือกมะพร้าวลูกที่ยังไม่แก่นะคะ หรือลูกที่ยังไม่มีเนื้อ หรือลูกที่เล็กที่สุดนั่นเองค่ะ และคำถามข้อที่สามนะคะ มะพร้าวที่นิยมนำกะลามากินคือมะพร้าวพันธุ์อะไร คำตอบก็คือมะพร้าวพันธุ์หมูสีค่ะ น้องๆคะ กะลามะพร้าวมีประโยชน์มากมาย เช่นนำมากิน ทำงานประดิษฐ์ หรือใช้นวดฝ่าเท้า และอื่นๆค่ะน้องๆ คะ เครื่องหมายที่ครูปูอ่านว่าและอื่นๆ ไม่ได้เรียกว่าเครื่องหมายเก้าลอเก้านะคะ แต่เรียกว่าเครื่องหมายปยานใหญ่ค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูปูจะพาน้องๆ ไปเรียนรู้เรื่องการอ่านเครื่องหมายต่างๆ ในภาษาไทยค่ะ ซึ่งในภาษาไทยนะคะ ก็มีเครื่องหมายประกอบการเขียนหลายตัวเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าเครื่องหมายแต่ละตัวมีวิธีการอ่านอย่างไร มาดูด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง นักขาลิขิตหรือวงเล็บการอ่านข้อความที่มีวงเล็บกำกับให้อ่านว่าวงเล็บเปิดจุดๆๆวงเล็บปิด เช่น อรชร วงเล็บเปิด อ่านว่าอรชร วงเล็บปิด แปลว่างามค่ะ สอง ปยานน้อย ให้อ่านเต็มของข้อความที่ย่อไว้ตามกำหนด เช่น โปรดเกล้า อ่านว่า โปรดเกล้า โปรดกระหม่อมค่ะ หรือทูลเกล้า อ่านว่า ทูลเกล้า ทูลกระหม่อมค่ะ เสด็จอ่านว่าเสด็จพระราชดำเนินค่ะ และสามนะคะ ปยานใหญ่เมื่ออยู่ท้ายข้อความจะอ่านว่าละ หรือและอื่นๆค่ะ ตัวอย่างเช่น ไร่ของป้าที่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี มีผลไม้มากมาย เช่น ทุเรียน มังคุด เงาะ และอื่นๆค่ะ น้องๆ คะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะ ครูปูมีข้อความที่มีเครื่องหมายประกอบการเขียนมาให้น้องๆ ฝึกอ่าน เรามาดูข้อความด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง น้องๆ คะ ข้อความนี้อ่านอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ อ่านว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ อ่านว่าเสด็จพระราชดำเนินนะคะ สอง น้องๆ คะ ข้อความนี้อ่านว่าอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ อ่านว่าพระยาศรีสุนทรโวหาร วงเล็บเปิด
น้อย อาจารยางกูร
วงเล็บปิดค่ะ และ สาม น้องๆ คะ ข้อความนี้อ่านอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ อ่านว่าผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่มีหลายเรื่อง เช่น นิราศภูเขาทอง พระอภัยมณี กับพระชัยสุริยา และอื่นๆ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ อ่านกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการอ่านเครื่องหมายประกอบการเขียนกันมาแล้วนะคะ และในตอนนี้นะคะ กกะลาก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปดูกะลาออมสินค่ะ น้องๆ คะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีๆค่ะ
ช่วงห้องเรียนสูงวัยวันนี้นะครับ พาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ภูมิปัญญาการนำกะลามะพร้าวมาสร้างสรรค์เป็นผลงานเหล่านี้ครับ และคุณครูประจำวิชาของเราก็คือ คุณตาบุญส่งวัย แปดสิบเอ็ด ปีท่านนี้แหละครับ
กะลาน่ะมีประโยชน์แยะ เราก็เอามาทำเป็นของใช้ก็ได้ แล้วจะขายก็ได้ ประโยชน์มันมีแยะ เราจะเอามาทำให้ให้โชว์ก็ได้ เอาขายก็ได้ เอาไปใช้เองก็ได้ ดีกว่าไปทิ้งซะเปล่าๆอ๋อ เราก็ดูรูปร่างสวย ดูความรูปร่างให้มันกลมสวย ความสวยงาม ความสวยงาม แล้วถึงจะเอามาทำ ถ้าเบี้ยวเบี้ยวเบ้อเบ้อก็ทำแล้วมันก็ไม่สวย เอาเนื้อออกเสร็จแล้วก็ เอาวางไว้อย่างเก่าหงายแล้วก็วางให้ดีแล้วก็ กาวยึดแล้วถึงจะมาเอา ชันยาอีกทีหนึ่ง ก็เรื่อยๆมาแล้วก็เอา สำหรับดูช่องให้เหรียญเข้าได้ใส่เมื่อใส่เต็มแล้ว แล้วก็งัดก้นออกงัดก้นออกกระตังออกหมด เสร็จแล้วก็ยาไว้อย่างเก่า เราไม่ต้องทุบอีก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการลุยไม่รู้โรยสู่วัยดีดี เราก็ได้ไปดูนะคะ การทำกะลาออมสินนะคะ ซึ่งก็นำความรู้และภูมิปัญญามาสร้างสรรค์ผลงานที่ใช้กะลามะพร้าวค่ะ น้องๆ คะ ในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่ากะลาเหมือนกัน วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวนกบในกะลาครอบค่ะ สำนวนกบในกะลาครอบมีความหมายว่าผู้ที่มีความรู้หรือประสบการณ์น้อย แต่สำคัญตนว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มากค่ะสำนวนนี้นะคะมีที่มาจากนิทานที่กล่าวว่ามีกบตัวหนึ่งค่ะ ถูกขังอยู่ในกะลา เติบโตและอาศัยอยู่ในกะลาค่ะ และคิดว่าตนเองเนี่ยมีความรู้อยู่ภายในโลกของกะลาตนเองเนี่ยเป็นอย่างดี โดยที่ไม่รู้ว่าโลกภายนอกกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน และไม่รู้ว่าโลกภายนอกมีเรื่องให้เรียนรู้มากกว่าในกะลาของตนเองค่ะ จนวันหนึ่งนะคะกะลานั้นก็แตกออกมาทำให้กบนะคะหลุดออกมาจากกะลาที่ครอบไว้ กบจึงรู้ว่าโลกภายนอกมีความรู้อื่นๆอีกมากมายที่ตนเองยังไม่รู้ และทำให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วนะคะ ความรู้ในกะลาของกบนั้นไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในภายนอกค่ะ น้องๆคะนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของสำนวนกบในกะลาครอบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนกบในกะลาครอบกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย วันนี้เป็นข้อสอบ O-NET เรื่องการวิเคราะห์บทประพันธ์ค่ะ เราจะมาดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยกันค่ะ อ่านคำประพันธ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ยามเช้าฉันไหว้พ่อแม่ก่อนไปเรียน ก่อนขีดเขียนฉันไหว้ครูด้วยรู้รัก ตอนเที่ยงเที่ยงฉันทักทายคนรู้จัก ยามย่ำค่ำก่อนนอนพักกราบพระเอ่ยคำประพันธ์ข้างต้นแสดงวิถีไทยในเรื่องใด หนึ่ง. การเห็นคุณค่าของเวลา สอง. การรู้จักธรรมเนียมปฏิบัติ สาม. การให้ความสำคัญกับพิธีกรรม สี่. การรู้จักแสดงความสนิทกับคนรุ่นต่างๆ น้องๆ คะคำประพันธ์นี้แสดงวิถีไทยในเรื่องใดคะ บทประพันธ์นี้กล่าวถึงการทำความเคารพบุคคลต่างๆ เช่น เด็กไหว้ผู้ใหญ่ นักเรียนไหว้คุณครู เมื่อพบคนรู้จักก็ทักทายและกราบไหว้พระ เหล่านี้คือธรรมเนียมปฏิบัติของคนไทย ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่สอง การรู้จักธรรมเนียมปฏิบัติค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะกกะลาก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้การนวดเท้าด้วยกะลาค่ะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการคนสู้โรคค่ะ
อ่ากิจกรรมเพื่อสุขภาพที่ว่านี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเดินกะลาค่ะ
อ๋อ เดินบนกะลา
อ่าใช่จะเป็นการนวดกระตุ้นฝ่าเท้า
อืม
อันนี้เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ซึ่งการเดินบนกะลาเนี่ยนะคะ สามารถทำได้ทุกเวลาเลย
ทำได้ทั้ง ทุกเวลาเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเช้าๆค่ะเราอาจจะรู้สึกเจ็บนิดนึง
อืม
มันจะตึงเพราะเหมือนกับเราตื่นนอนมาเนาะกล้ามเนื้อเรามันหดตัวค่ะตัวนี้สามารถทำได้ทั้งเช้าทั้งเย็นหรือเวลาไหนที่ว่างๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือคนที่มีปัญหา
อืม
เรื่องเขาเรียกอะไรอะคะกล้ามเนื้อตึงมากๆ มีปัญหาเรื่องรองช้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้สามารถทำได้เลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วข้อควรระวังอ่าในการที่จะลองฝึกเดินบนกะลาคืออะไรบ้าง
ก็ อาจจะต้องค่อยๆอะค่ะ เพราะมันมันจะไปกดจุดอะเนาะต้องมาค่อยๆ
อ๋
ค่อยๆกดน้ำหนักลงไปเพราะบางจุดเนี่ยถ้าเรามีปัญหาเราจะรู้สึกเจ็บมาก
อืม อ
แล้วมันมันืเขาเรียกอะไรทรงมันโค้งใช่ไหมคะอาจจะต้องเรื่องของการทรงตัวอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังในการเดินนิดนึงอย่าเดินจ้ำจ้ำจ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรต้องค่อยๆจุดไหนเจ็บมากๆก็ค่อยๆผ่อน
ม ค่ะ อ๋อ ต้องค่อยๆ อ๋อ อืม
แต่ไอ้จุดที่เจ็บเนี่ยเป็นจุดที่เราควรจะค่อยๆกดน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นแสดงว่าจุดนั้นน่ะเรามีปัญหา
อยากจะลองแล้วค่ะคุณเก๋
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวต้องทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวเรามาลองดูกันก็ปกติพี่เกดจะทำไว้ให้เป็นทางเดินเนาะเวลาเดินก็ค่อยๆเดิน
อืม ค่ะ
ค่อยๆเอาตั้งแต่เนื้อเท้าตรงตรงอุ้งด้านบนนะคะ
ค่ะ
อ่าส่วนที่เป็นอุ้งเท้าด้านบนเนี่ยก็จะช่วยเรื่องสมองเรื่องระบบสมองส่วนบนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ สมอง อ๋อ
ก็ค่อยๆกดน้ำหนักลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
เนาะไล่ดูว่าเอ๊ะเรามีปัญหารู้สึกเจ็บในส่วนไหนบ้าง
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาตรงกลางเท้า
ตรงกลางใช่ไหมคะ
อ่าจะเป็นเรื่องอวัยวะภายในอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็จะรู้เฮ้ยอวัยวะภายในเราน่าจะเริ่มมีปัญหาละถ้าเราเกิดเดินแล้วเรารู้สึกมันเจ็บมากกว่าปกติหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นก้อน
อ๋อ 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 ค่ะ
มันเหมือนไปนวดกดจุดฝ่าเท้านี่แหละค่ะอ่าถ้าเราเจอจุดรีเฟล็กที่มันมีปัญหาเราก็จะรู้สึกได้เลย
อ๋อๆ อืมอืม อ๋อ เหมือนเป็นการเป็นการเช็คสุขภาพเราไปในตัวด้วย
อ่า ใช่เป็นเช็คสุขภาพไปในตัวค่ะนะถ้าเรามีปัญหาตรงนี้เราก็ค่อยๆพยายาม
อ๋อ ค่ะ
ย้ำตรงนั้นนิดนึงแต่ว่าอย่าแรงอย่าเอาจนเจ็บ
อืม จริงๆกะลามันมีทั้งแบบมนๆแล้วก็แบบที่มันแหลมๆเนาะ
อ่า ใช่มันในลูกหนึ่งเขาก็จะมีเรียกตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมคะไอ้ตัวผู้ก็จะเป็นแหลมๆไอ้ตัวตรงที่เป็นรูๆเนี่ยเขาเรียกตัวเมียอันนี้ก็จะมนหน่อยง่ายหน่อยไอ้ตัวแหลมมันก็จะแข็งหน่อย
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
จะแหลมแล้วก็กดจุดได้ดีหน่อยแต่บางคนจะเจ็บมากไงคะ
ค่ะ อ่า อีเนี่ยแหลม
เนี่ยต้องค่อยๆค่อยๆแตะไปค่ะอย่าเดินแบบเนี้ยมันจะเจ็บมากไป
อือฮึ อ่า
อ๋อ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะสบายขึ้นแล้ว
คือที่บอกว่าถ้าสัมผัสตรงไหนแล้วเรารู้สึกเจ็บแสดงว่ามันมีปัญหา
ใช่แสดงว่าเราเริ่มมีปัญหาตรงนั้นแล้วค่ะ
คือมันจะเจ็บแบบไหนอะคะ
มันรู้สึกจะเจ็บตึงมากกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอาละค่ะ เดินบนกะลาเพื่อนวดเท้ากันแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะ เห็นว่าจะไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อเท้ากันนะคะ
ค่ะ
ก็คือการแช่เท้าในน้ำสมุนไพรนั่นเองตรงโน้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณเก๋พาไปนะคะ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ อ่าตอนนี้ก็มาแช่เท้าในน้ำสมุนไพรกันนะคะเพื่อผ่อนคลายเท้ากันหลังจากที่ไปเดินนวดบนกะลานะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะมีคนมาแนะนำเกี่ยวกับการแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรนะคะ ก็คือคุณบิ๊กค่ะ หรือว่าคุณดิลกโชคเจริญชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณบิ๊กก่อนเลยว่าน้ำสมุนไพรที่ว่าเนี่ยที่มาแช่เท้าเนี่ย
ครับผม ครับ
มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็ตัวแรกจะมีเป็นเหงือกปลาหมอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตะไคร้
อ่า อืมค่ะ
แล้วก็หัวหอมแดงครับ
หอมแดง
ไพล
ไพรอ่า
ขมิ้นครับ
ขมิ้นอืม
แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดจะเป็นเกลือเป็นเกลือสมุนนี่แหละครับเกลือเม็ด
อ๋อ ค่ะ ก็คือเราเอาส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเอามาต้มในน้ำเดียวกัน
ใช่ครับ
อืม
ต้มลงไปให้เดือดสักประมาณห้านาทีแล้วก็ปิดไฟ
ค่ะอ๋อ
หลังจากนั้นก็ผสมกับน้ำอุ่น
ค่ะ ถามหน่อยว่าทำไมต้องเป็นสมุนไพรเหล่านี้อะคะที่จะเอามาแช่
ก็สมุนไพรเหล่านี้จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนทั้งหมด ก็จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกผิว
ค่ะ
ขับของเสียออกทางผิวหนัง
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแบบพวกสมุนไพรพวกต้มยำแกงอะไรพวกเนี้ยเออ
ใช่ เป็นเครื่องต้มยำอย่างเงี้ยได้ครับ หรือว่าถ้าหาไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำอุ่นผสมกับเกลือ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้คือง่ายง่ายง่ายที่สุด
ครับผมง่ายๆง่ายๆ ถ้าง่ายที่สุดใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าใครที่มีสมุนไพรอย่างที่คุณบิ๊กบอกก็เอามาต้มนะคะ
ได
แล้วก็เอามาแช่ได้
้ ใช่
นะคะ ทีนี้พอเอามาต้มรวมกันนะคะ ได้น้ำมาปุ๊บเนี่ยเอามาแช่เท้า อุณหภูมิที่พอเหมาะควรจะต้องประมาณเท่าไหร่คะ
ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ องศาถึงสามสิบ
อืม
หรือว่าที่ฝ่าเท้าเราอะครับ จะรับอุณหภูมิได้
อ๋อค่ะ
ถ้าร้อนไปเราก็สามารถเติมน้ำเย็นได้ครับ
อ๋อ เอาที่
เอาที่
แต่ละคนรับได้เนาะ รับไหวอ่าแล้ววิธีการแช่ต้องแช่ยังไงคะคุณบิ๊ก
ใช่ ครับ เราเมื่อผสมกับเป็นน้ำอุ่นแล้วนะครับเราก็เริ่มแช่เนี่ย
ใช่
เริ่มจากการเอา เอ่อ ส้นเท้าลงไปก่อน เพื่อที่ว่าให้ส้นเท้านะครับ ปรับอุณหภูมิ
ค่ะ
ทั้งบริเวณทั้งเท้า แล้วก็เมื่อปรับอุณหภูมิได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จุ่มลงไปทั้งเท้าเลย แล้วเราจะเริ่มแช่เนี่ยประมาณ
อืม
สาม นาที แล้วก็พักทิ้งไว้บนขอบกระมังหรือขอบที่เราแช่นะครับ
อืม
หนึ่ง นาที
อืม
เราจะทำแบบนี้ครับประมาณ สาม เซต
สามเซต เซตละสามนาทีแล้วก็พักหนึ่งนาที
ใช่ครับเซตละสามนาที ใช่ครับผม
อ๋อนี่
ครับ
เชื่อว่าพอทำเสร็จครบในทั้งสามเซตแล้ว จะทำให้เขาเรียกว่าสดชื่นขึ้น
ใช่ครับ ระบบไหลเวียนเลือด คือจะไหลเวียนดีขึ้น
อืม ค่ะ
เราจะได้กลิ่นของสมุนไพรด้วยในการช่วยในเรื่องของการบำบัดในกลิ่นอโรมาพวกนี้ด้วยครับ ซึ่งน้ำมันสมุนไพรครับจะช่วยให้เราสดชื่นขึ้น
อืม ค่ะ
ครับผม
ช่วยบำบัดโรคอะไรได้บ้างไหมคะ
ก็อันเนี้ยถ้าเป็นหวัดก็ช่วยบำบัดได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเรามีเป็นตัวหัวหอม
หอมแด
หอมแดงเนี่ยแหละครับทุบใส่ลงไป
ง อืม ค่ะ
ก็จะช่วยได้ในเรื่องของระบบหายใจ
โห ต้องขอบคุณคุณบิ๊กมากๆนะคะ ที่มาแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้แต่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปลองแช่น้ำนะคะ สมุนไพร เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะ แช่ลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกสบายจริงๆด้วยค่ะ โอ้โห เป็นน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็โอ้โหสบายเท้าจริงๆนะคะ จริงไหมคะพี่ๆ จริงค่ะ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการคนสู้โรค เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการเดินนวดเท้าบนกะลากันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ากะลามีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ และในตอนนี้นะคะ ครูปูก็อยากชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ การเดินกะลาเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพ นวดกระตุ้นฝ่าเท้า แต่ต้องระวังเรื่องการทรงตัว อีกครั้งนะคะ การเดินกะลาเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพ นวดกระตุ้นฝ่าเท้า แต่ต้องระวังเรื่องการทรงตัว น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรก กิจกรรม กรรม เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือกอไก่ รอหัน มอม้าค่ะ คำที่สอง กระตุ้น กระ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือกอไก่ รอเรือ สระอะค่ะ และคำที่สาม ทรงตัว ทรง เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือทอทหาร รอเรือ งองูค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เติมกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่ากิจกรรมมีความหมายว่าการที่ผู้เรียนปฏิบัติการสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อการเรียนรู้ค่ะคำที่สองนะคะคำว่ากระตุ้นมีความหมายว่าใช้มือหรือสิ่งใดๆกระแทกเบาๆเพื่อให้รู้ตัวค่ะและคำที่สามนะคะคำว่าทรงตัวมีความหมายว่าตั้งอยู่ได้ค่ะน้องๆคะเมื่อเรารู้ความหมายแล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกอกะลาที่มาเป็นผู้ช่วยครูปูในการพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะมาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัดพบกับครูปูได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ